สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ ช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยดีวิถีไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมวยดีวิถีไทยแข่งขันกันที่สนามมวยห้องสนามมวยกองทัพอากาศนะครับเริ่มแข่งขันตั้งแต่เวลาเที่ยงตรง แต่ว่าจะไปถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศได้ลุ้นได้ชมได้เชียร์กันทางช่อง แปด ในเวลาเที่ยงครึ่งนะครับ แฟนมวยท่านใดเข้ามารับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์ของช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณล่วงหน้าครับ และก่อนจะไปรับฟังการวิเคราะห์วิจารณ์ฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนหลักของทางช่องนะครับมวยพักยกสองสี่ครับมวยพักยกราคาสนามมวยพักยกรอบบอัตโนมัติครบเครื่องเรื่องมวยไทยทุกมวยพักยกสองสี่ สนใจอยากเป็นสมาชิกของมวยพักยกสองสี่ก็แอดไลน์ไปที่ แอท พี เอ เค สอง สี่ แอท พี เอ เค สอง สี่ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับมวยพักยกสองสี่ครบเครื่องเรื่องมวยไทยครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับอินคาเพชรสี่หมื่นเจอกับสิงห์ดำศักดิ์แสนพลนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์อินคามาชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสี่ขาดจุดหกนะครับนักมวยจากกระบี่อายุ สิบแปดสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เป็นประเภทมวยอาอาวุธครบเครื่องนะครับมวยเข่าเดินสาดแข้งต่อยหมัดนำวงในปั้มตีแข็งแรงสู้ดีมีฮึดตลอดหน้าเสือสภาพแวดล้อมดีแต่ว่าหน้าแต่ว่าฟอร์มการชกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ล่าสุดแพ้คะแนนฉลามขาวสิทธิ์ผู้กองฟอร์ดยี่สิบสามสิงหาคมหกแปดที่อ้อมน้อยต่อยที่หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ส่วนทางด้านสิงห์ดำศักดิ์แสนพลนะครับนักมวยจากสตูลซ้อมสิทธิ์ครูแป้นอายุ สิบห้า สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รุ่นน้องนะครับประเภทอาวุธครบเครื่องจังหวะฝีมือดีดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับเหลี่ยมตัวดีฟอร์มสดครับ ฟอร์มช่วงล่าสุดนะครับชนะยอดน็อกยกสามก้องมงคลทูลหนองกี่เจ็ดกันยายนหกแปดที่กองทัพอากาศต่อยที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับผู้ชนะของคู่นี้ครับคาดว่าจะเป็นอินคาเพชรสี่หมื่นนะครับซื้อไปที่ความเก๋ากระดูกประสบการณ์แล้วก็ลูกบูลูกสู้ครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะสิงห์ดำศักดิ์แสนพลไปได้ครับ ไปต่อกันคู่สองของการถ่ายทอดสดครับเหนือเพชรพุทธประชาชื่นเจอกันกับทางด้านของคชสารเจฟพุ่มพันม่วงต่อยกันพิกัดกันที่หนึ่งร้อยสิบปอนด์เมื่อวานนี้นะครับเหนือเพชรชั่งได้หนึ่งร้อยสิบเก้าขาดหนึ่งปอนด์มวยบุรีรัมย์ซ้อมสิทธิ์กำนันเน่งอายุยี่สิบห้าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเป็นมวยฝีมือรูปร่างสูงยาวใหญ่นะครับเตะต่อยรุนแรงเดินได้ถอยเป็นวงในมีขวางหน้าแทงมีปั้มตีมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดเลยชนะคะแนนเพชรศิวะเพชรภูมิมงคลมวยไทยที่อ้อมน้อยนะครับได้นับแปดแล้วก็แพ้คะแนนอัญชันเจพวรุภูเก็ตที่กองทัพอากาศส่วนทางด้านคชสารนะครับ มวยตากซ้อมศูนย์กีฬาห้วยฝายอายุยี่สิบเจ็ดสูง หนึ่งร้อยสิบสี่เป็นมวยบูดุดันนะครับประเภทเดินหน้าท้าชน เดินสาดแข้งต่อยหมัดเตะต่อยรุนแรงวงในปั้มตีดีท่าถนนอดทนสูงล่าสุดเลยชนะน็อกยกสามเดชเดชติคุณเพื่อนประตูผีที่อ้อมน้อยแล้วก็ชนะน็อกยกสองอาเมียฮอสเซนเอสไมลี่นะครับนักมวยอิหร่านในศึกแฟร์แท็กไฟ สำหรับคู่นี้นะครับเพชรชอบไปที่เหนือเพชรพุทธประชาชื่นนะครับเข้าไปก่อนหลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่ารูปร่างได้เปรียบอย่างน้อยก็น่าจะได้ออกตัวนะครับแล้วก็อาจถึงชนะได้นะครับจะเป็นฝ่ายชนะเหนือเพชร จะเป็นฝ่ายชนะคชสาร เจ เอฟ พุ่มพันม่วงไปได้ครับ ไปต่อกันที่คู่เอกของการถ่ายทอดสดมวยดีวิถีไทยสัปดาห์นี้นะครับเป็นการป้องกันแชมป์ร้อยปอนด์มวยดีวิถีไทยระหว่างยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพลเจอกันกับทางด้านของเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่น เมื่อวานนี้นะครับยุทธจักรชั่งได้ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดแปด ลด หนึ่งจุดแปด มวยหนองคายซ้อมปอเปาอินอายุ ยี่สิบ สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับร้อยปอนด์แต่ว่ากระดูกประสบการณ์สูงต่อยมาเป็นร้อยนะครับมวยฝีมือครบเครื่องมีทุกลูกเดินได้ถอยเป็นนะครับสาดแข้งต่อยหมัดแรงเข่าในล็อกลัดตีเหนียวขวางหน้าแทงดี มีหมัดมีศอกเสริมฟอร์มสดชนะมา เจ็ดแปดไฟหลังแพ้ครั้งเดียวนะครับล่าสุดก็ ชนะคะแนนเหนือ เหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นคู่ชกในวันนี้เอาไว้ที่กองทัพอากาศและก็ชนะน็อกยกสี่วุฒิชัยเล็กกอวุฒิชัยที่อ้อมน้อย ส่วนทางด้านเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นนะครับเมื่อวานชั่งได้ร้อยหนึ่งลดไปหนึ่งปอนด์มวยร้อยเอ็ดซ้อมสิทธิ์กำนันหนึ่งอายุสิบเจ็ดสูงร้อยหกสิบเก้า เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าในเหนียวแน่นนะครับ วงนอกมีเตะมีต่อยมีทุกลูกเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงเช่นกัน ฟอร์มหลังนะครับก็มีชนะคะแนนบอนไซบางเทามวยไทยที่กองทัพอากาศและก็แพ้คะแนนยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพลที่กองทัพอากาศวันนี้เป็นการแก้มือกันโดยมีเข็มขัดร้อยปอนด์มวยดีวิถีไทยนะครับเป็นเดิมพันสำหรับผู้ชนะนะครับคู่นี้ผมยังชอบไปที่แชมป์เก่านะครับยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพลนะครับสูงยาวใหญ่อาวุธมีทุกลูกกระดูกประสบการณ์ดีจะย้ำแค้นเอาชนะทางด้านของเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นไปได้ครับ ไปปิดท้ายกันที่คู่ที่สี่ของการถ่ายทอดสดเพชรโท บุรณามวยไทยเจอกันกับพิชานันท์สันรัตภูมิพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เพชรโทชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับมวยประเภทบูดุดันขยันออกอาวุธเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงปั้มตีดีท่าถนนอดทนสูงส่วนพิชานันท์นะครับนักมวยสูงยาวใหญ่นะครับประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงฝีมือดีผู้ชนะของคู่นี้ชอบไปที่เจริญโทบุรณามวยไทยนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงน่าจะเอาชนะพิชานันท์ไปได้ครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมนะครับสองตัวคัดสองตัวชอบของมวยดีวิถีไทยชอบมากๆนะครับเหนือเพชรพุทธประชาชื่นแล้วก็ยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพล นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ